ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Crypto Moon ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเช่นเคยนะครับก็ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับครับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ ครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับเหรียญ Luna Classic ก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมานะครับยังไม่สามารถยืนเหนือนะครับในส่วนของราคา 0.0069 บาทขึ้นไปได้นะครับก็ทำให้ราคานะครับร่วงลงมานะครับก็มา แตะราคานะครับ 0.0063 บาทนะครับจุดนี้นะครับซึ่งก็เป็นจุดที่เราได้อัปเดตไว้นะครับในส่วนของคลิปวิดีโอล่าสุดนะครับที่ผมได้อัปเดตไว้นะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้รับชมคลิปวิดีโอนั้นนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าผมก็ได้อัปเดตไว้นะครับว่าถ้าเกิดในส่วนของจุดนี้นะครับแนวโน้มของกราฟนะครับปรับตัวลงมานะครับราคานะครับก็จะมาแตะที่เส้นสีน้ำเงินนะครับที่ราคา 0.0062 บาทนะครับ ประมาณ 6263 บาทนะครับประมาณนี้นะครับก็สำหรับในส่วนของ กราฟนะครับก็ได้มีแนวโน้มปรับตัวลงมาจริงๆนะครับก็ยังไม่ทะลุนะครับในส่วนของจุดราคา 0.0062 บาทนะครับก็ทำให้กราฟนะครับปรับตัวเด้งขึ้นไปนะครับก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็มาอัปเดตกันต่อนะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic นะครับก็สำหรับในส่วนของจุดแนวรับนะครับของเหรียญ Luna Classic นะครับก็สำหรับแนวรับจุดที่ 1 ก็อยู่ที่ราคา 0.0060 บาทนะครับแนวรับจุดที่ 2 ก็อยู่ที่ราคา 0.0053 บาทนะครับแนวรับจุดที่ 3 ก็อยู่ที่ราคา 0.0048 บาทนะครับแนวรับจุดที่ 4 ก็อยู่ที่ราคา 0.0044 บาทนะครับแนวรับจุดที่ 5 ก็อยู่ที่ราคา 0.0039 บาทนะครับแนวรับจุดที่ 6 ก็อยู่ที่ราคา 0.0034 บาทนะครับก็เป็นในส่วนของจุดแนวรับนะครับก็มาดูในส่วนของจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นแนวต้านก่อนนะครับ ครับในส่วนของจุดแนวต้านนะครับจุดที่ 1 ก็อยู่ที่ราคา 0.0069 บาทนะครับแนวต้านจุดที่ 2 ก็อยู่ที่ราคา 0.0075 บาทนะครับแนวต้านจุดที่ 3 ก็อยู่ที่ราคา 0.0088 บาทนะครับแนวต้านจุดที่ 4 ก็อยู่ที่ราคา 0.0094 บาทนะครับก็เป็นในส่วนของฝั่งแนวต้านนะครับก็สำหรับในส่วนของราคา 0.0069 บาทนะครับก็เปลี่ยนจากแนวรับเป็นแนวต้านนะครับเพราะว่ากราฟนะครับมีแนวโน้มปรับตัวลงมาได้นะครับก็สำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มของเหรียญ Luna Classic นะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตแนวโน้มเทรนขาขึ้นกันก่อนเลยนะครับ ครับในส่วนของจุดแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับก็จุดนี้นะครับก็ถ้าเกิดในส่วนของราคานะครับมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมานะครับยังจุดแนวต้านที่ 0.0069 บาทนะครับ ก็สำหรับรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นกราฟก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของราคาแนวต้าน 0.0069 บาทนะครับก็ขอให้ในรูปแบบของเทรนขาขึ้นนะครับกราฟวิ่งขึ้นทะลุในส่วนของแนวต้านที่ 0.0069 บาทขึ้นไปได้นะครับในรูปแบบการวิ่งของกราฟนะครับสำหรับเทรนขาขึ้นก็จะมีประมาณนี้นะครับราคาก็จะวิ่งตามเส้นนะครับสีขาวที่ผมได้ตีเส้นไว้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของเทรนขาขึ้นนะครับก็ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงกันนะครับ ครับสำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มเทรนขาลงนะครับก็จุดนี้นะครับก็จะเกิดกราฟนะครับมีแนวโน้มทะลุลงมาในส่วนของเส้นสีขาวนะครับที่ราคาประมาณ 0.0063 บาทนะครับสามารถทะลุลงมาได้นะครับก็ในส่วนของจุดแนวโน้มการวิ่งของกราฟนะครับก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับ ครับก็ในส่วนของแนวโน้มเทรนขาลงนะครับกราฟก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับในส่วนของ กรอบราคานะครับกราฟก็จะวิ่งลงมายังจุดแนวรับที่ 0.0062 บาทก่อนนะครับในส่วนของจุดเส้นสีน้ำเงินที่ผมได้ตีเส้นไว้นะครับก็ในส่วนนี้นะครับกราฟก็จะวิ่งลงมาเช็คที่ 0.0062 บาทนะครับก็หลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดจุดนี้นะครับกราฟสามารถทะลุลงมายังจุดแนวรับจุดนี้ได้นะครับก็ในส่วนของจุดต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของแนวรับจุดที่1นะครับ 0.0060 บาทนะครับซึ่ง ราคานะครับก็จะปรับตัวลงมาชิดเส้นนะครับในส่วนของ จุดแนวโน้มการวิ่งของกราฟนะครับก็จะมีด้วยกัน2จุดนะครับที่ 0.0062 บาทนะครับและ 0.0060 บาทนะครับก็สำหรับในส่วนของเส้นสีน้ำเงินนะครับทำไมผมถึงไม่เรียกว่าเป็นจุดแนวรับนะครับสำหรับจุดเส้นสีน้ำเงินนะครับก็เรียกว่าเป็นจุดเส้นระวังก็แล้วกันนะครับในส่วนนี้นะครับจุดระวังนะครับจุดเส้นระวังนะครับว่ากราฟจะทะลุลงมาหรือเปล่านะครับจุดนี้นะครับก็สำหรับในส่วนของแนวโน้มการวิ่งของกราฟนะครับ ของรูปแบบเทรนขาลงนะครับกราฟก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดในจุดนี้นะครับราคาสามารถทะลุในส่วนของแนวรับที่ 0.0060 บาทลงมาได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับในส่วนของการอัปเดตแบบชุมชนนะครับโอเคนะครับในส่วนของแนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีจุดไหนที่สงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อมูลข่าวสารอะไรนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับในส่วนนี้นะครับก็มาอัปเดตพูดคุยกันนะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic นะครับสำหรับในการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับคำพูดผมก็ไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับในจุดนี้ก็ให้เพื่อนๆนำกลับไปวิเคราะห์กันด้วยนะครับครับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับจุดนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้พอดีเลยนะครับในส่วนของ จากเดิมคลิปวิดีโอล่าสุดนะครับที่ผมได้อัปเดตไว้นะครับเพื่อนๆก็อาจจะย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับว่าผมได้ อธิบายในรูปแบบการวิ่งของกราฟยังไงนะครับสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับกราฟก็ออกมาเป็นรูปแบบในส่วนของ pattern นะครับที่ผมได้ตีเส้นไว้นะครับ ก็โดยรวมการอัปเดตของคลิปวิดีโอก็จะมีประมาณนี้นะครับก็สำหรับท้ายคลิปนะครับก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนนะครับมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ